ดอกฮิกังสีน้ำเงินมันมีจริงๆหรือเปล่านะครับในเมื่อมุซันตามหามาเป็นพันปีแล้วยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอนะครับเจ้าดอกฮิกังสีน้ำเงินนั้นมันมีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นการคิดไปเองกันแน่ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันครับว่าด้วยเรื่องดอกฮิกังสีน้ำเงินครับก่อนอื่นนะครับผมดอกฮิกังหรือว่าชื่อเต็มๆคือดอกฮิกังบานะเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วมันจะเป็นสีแดงนะครับแต่ดอกที่มุซันตามหาคือดอกที่เป็นสีน้ำเงินครับทำไมถึงมุซันถึงตามหามันเลยครับต้องย้อนกลับไปนะครับสมัยที่มุซันเนี่ยยังเป็นมนุษย์อยู่ครับซึ่งนั่นก็เป็นสมัยเฮอันนะครับเมื่อนานมาแล้วมากๆเลยนะครับตอนนั้นครับมุซันเรียกได้ว่าป่วยออดๆแอดๆนะครับผมนอนซมอยู่บนเตียงแล้วก็รอวันตายเท่านั้นเองครับซึ่งมุซันนะครับจะอยู่ได้ไม่เกินอายุ ยี่สิบ ครับให้เรานึกถึงตระกูลอุบุยาชิกินะครับที่เป็นผู้นำของกลุ่มพิฆาตอสูรนะที่ป่วยออดๆแอดๆนอนซมอยู่กับบ้านตลอดเวลาอย่างนั้นเลยนะครับผมมุซันก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันครับเขาจะตายก่อนที่อายุ ยี่สิบ นะครับตามคำบอกของหมอครับแต่ว่ามีหมอคนหนึ่งนะครับเป็นหมอที่มีจิตใจเมตตาทีเดียวนะครับตั้งใจที่จะรักษามุซันหมอคนนี้นะครับไม่ว่าจะพยายามยังไงมุซันก็ไม่หายสักทีนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับหมอคนนี้ได้ปรุงยาขึ้นมานะครับยาตัวนี้ทำจากดอกฮิกังสีน้ำเงินครับเมื่อหมอปรุงยาเสร็จนะครับจึงเอามาให้มุซันกินครับมุซันเมื่อกินยาไปแล้วนะครับระหว่างนั้นก็ครุ่นคิดนะครับว่าตัวเองน่ะเดี๋ยวก็ต้องตายอยู่แล้วนะครับและไอ้หมอคนเนี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่ามันรักษาตัวเองไม่หายครับมุซันก็เลยคิดว่าไหนๆก็จะตายแล้วขอระบายอารมณ์หน่อยก็แล้วกันก็เลยฆ่าหมอคนนี้ทิ้งซะครับเพราะว่าคิดว่ายังไงหมอคนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ตัวเองก็ตายอยู่แล้วนะแต่สักพักหนึ่งครับยาที่กินเข้าไปก็ออกฤทธิ์ครับมูซันนั้นอยู่ดีๆก็หายเป็นปลิดทิ้งนะครับแถมยังมีเรี่ยวมีแรงมากกว่าเดิมเป็นมหาศาลอีกทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมูซันครับอยากจะกินเลือดกินเนื้อมนุษย์ครับแต่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับในเมื่ออยากกินมนุษย์มุซันก็กินมนุษย์แค่นั้นเองครับเขาไม่ได้เป็นคนมีคุณธรรมขนาดนั้นที่จะไม่กินมนุษย์นะครับมุซันก็กินมนุษย์ไปตามที่ตัวเองอยากนั่นเองครับแต่สิ่งที่ขัดใจเนี่ยสิครับมันมีอยู่ตรงที่ว่ามุซันเนี่ยไม่สามารถโดนแสงอาทิตย์ได้เลยนะครับเราลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดเราจะต้องอยู่ในบ้านทั้งวี่ทั้งวันแล้วออกจากบ้านได้เฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยครับมันจะลำบากแค่ไหนครับในตอนกลางวันเราก็ต้องอุดอู้อยู่ในบ้านใช่ไหมครับไม่ได้เห็นแสงเดือนไม่ได้เห็นแสงตะวันกันเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้พบปะผู้คนไม่ได้เจอใครอีกด้วยนะครับนึ่งทำให้มุซันเนี่ยรู้สึกว่าหงุดหงิดมากเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการหยามตัวเองด้วยนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอ่ะโดนขังอยู่ในกรงทีเดียวนะครับทีนี้ครับมุซันก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ครับอยากที่จะออกไปสัมผัสแสงอาทิตย์ได้อยากจะใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมุซันเนี่ยเรียกได้ว่า หายป่วยแล้วแล้วก็มีแรงเหนือมนุษย์มนาเลยทีเดียวครับถ้าเกิดว่าเขาทนแสงอาทิตย์ได้อีกสักอย่างหนึ่งเขาก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ perfect สมบูรณ์แบบทีเดียวครับแต่จะมีวิธีไหนล่ะครับที่ทำให้เขาเนี่ยกลับไปเป็นมนุษย์ได้เหมือนเดิมครับมุซันก็เลยนึกถึงยาที่หมอให้กินก่อนที่จะเป็นอสูรครับนั่นก็คือยาที่ทำจากดอกฮิกังสีน้ำเงินนั่นเองครับแต่มุซันก็ไม่รู้นะครับว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินนี่มันอยู่ที่ไหนนะครับจะถามคุณหมอก็ไม่ได้นะครับฆ่าตายไปเสียแล้วนะครับทีนี้มุซันก็ต้องตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงินด้วยตัวเองส่วนวิธีที่จะหามันเหรอครับถ้าเป็นมุซันคนเดียวเนี่ยก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับมุซันจึงต้องมีผู้ช่วยครับผู้ช่วยที่จะช่วยหาดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้นะครับผู้ช่วยเหล่านี้ก็คืออสูรข้างขึ้นนั่นเองครับเหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่มุซันสร้างอสูรข้างขึ้นขึ้นมาครับนั่นก็เป็นเพราะว่าจะให้ช่วยหาดอกฮิกังสีน้ำเงินนั่นเองทีนี้มุซันก็เลยคิดวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองก็คือคือหาอสูรครับที่สามารถทนแสงอาทิตย์ได้แล้วแล้วมุซันเนี่ยก็จะกินอสูรตนนั้นเข้าไปครับทำให้มุซันเนี่ยสามารถทนแสงอาทิตย์ได้ซึ่งแม้แต่อสูรข้างขึ้นที่มุซันคัดมาเองกับมือเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถทนแสงอาทิตย์ได้เลยนะครับเรื่องของอสูรที่ทนแสงอาทิตย์ได้เราจะไปคุยกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้กลับมาที่ดอกฮิกังสีน้ำเงินก่อนครับกลับมาตอบคำถามที่ว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินมันมีจริงๆหรือเปล่านะครับคำตอบคือมันต้องมีสิครับเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยคุณหมอคนนั้นจะเอาดอกฮิกังสีน้ำเงินที่ไหนมาทำยาให้มุซันกินล่ะครับจริงไหมเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินมีจริงหรือเปล่าคำตอบก็คือมีครับแต่คำถามต่อไปก็คือว่ามีแล้วทำไมมุซันถึงหาไม่เจอในตลอดพันปีครับในเมื่อทั้งตัวเองนะครับแล้วก็อสูรข้างขึ้นช่วยกันหาแทบจะพลิกแผ่นดินทำไมถึงยังไม่เจอครับเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยหลังจากที่มุซันตายไปแล้วร้อยปีครับมีนักวิจัยพันธุ์พืชนะครับที่มีชื่อว่าฮาชิบิระอาโอบะครับเขานั้นได้เจอดอกฮิกังสีน้ำเงินแล้วครับโดยเขานั้นได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้นะครับปีหนึ่งบานแค่ สองถึงสาม หนนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มันหายากครับแต่มันมีอีกสาเหตุหนึ่งครับที่มันยากไปกว่านั้นนะครับนั่นก็คือดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้บานเฉพาะตอนกลางวันครับซึ่งแน่นอนครับมุซันแล้วก็เหล่าเหล่าอสูรนะครับไม่สามารถที่จะออกมาหาดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้ในตอนกลางวันได้แน่นอนนะครับทำให้ไม่เคยเจอดอกฮิกังสีน้ำเงินเลยเพราะว่าพวกอสูรนั้นออกมาเฉพาะตอนกลางคืนนั่นเองแต่ว่าการวิจัยดอกฮิกังสีน้ำเงินของฮาชิบิระอาโอบะนี้นะครับก็เกิดข้อผิดพลาดครับทำให้ดอกฮิกังสีน้ำเงินเนี่ยเฉาตายแล้วก็สูญพันธุ์ไปจนหมดเลยนะครับจึงไม่สามารถที่จะศึกษาเรื่องราวของดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้ต่อไปได้ครับซึ่งนี่ก็จะเป็นคำตอบนะครับว่าทำไมมุซันเนี่ยหาดอกฮิกังสีน้ำเงินไม่เจอนะครับถึงแม้ว่าจะพลิกแผ่นดินหามาตลอด หนึ่งพัน ปีนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าปีหนึ่งบานก็น้อยแล้วนะครับแถมยังบานเฉพาะตอนกลางวันอยู่ด้วยนะครับมูซันที่ใช้อสูรเนี่ยไปหาดอกฮิกังสีน้ำเงินยังไงก็หาไม่เจอครับแต่ว่าถ้าเราลองคิดดูครับเราลองคิดดูว่าถ้ามุซันเนี่ยมีผู้ช่วยนะครับที่จะหาดอกฮิกังสีน้ำเงินเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วก็ ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งมุซันเนี่ยอาจจะเจอดอกฮิกังสีน้ำเงิน แล้วก็เอามาทดลองปรุงยาทำให้ตัวเองเนี่ยทนแสงอาทิตย์ได้ก็ได้นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วนะครับที่มุซันเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเรื่องแบบนั้นสำเร็จนะครับไม่งั้นกลุ่มพิฆาตอสูรของเราก็คงจะหาวิธีกำจัดมุซันได้อย่างยากลำบากกว่านี้แน่นอนนะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของดอกฮิกังสีน้ำเงินนะครับที่จะมาตอบคำถามว่าตกลงมันมีจริงหรือเปล่านะครับมันมีแล้วก็เหตุผลที่ว่าทำไมมุซันถึงยังหาไม่เจอก็นั่นแหละครับมันบานเฉพาะตอนกลางวันจะไปเจอได้ยังไงถูกไหมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับที่ว่ากันด้วยดอกฮิกังสีน้ำเงินนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ